ท้ายฉากนี้ เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว รับชมจากคู่พระนางคู่สร้างคู่สม ลิเกโอป้าพระเอกปริญญากฤษฎาบารมี และนางเอกขวัญใจมหาชน น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ขอดังๆอีกหน่อยได้ไหมครับ
พี่กฤษดา สวยจริงแม่คุณนางเอกวัยรุ่น มาแล้ว
กลัวว่าป้าป้า มานี้ไกล
เป็นอะไร
คิดไปก็ให้ระแวงพระเอกลิเก ชอบเสแสร้งหรือแกล้งมาหลอกกัน
อยากอยู่เมืองราศีมา
อย่าหลอกสาวราศีมา
ไม่หลอกหรอก ดูก็รู้ว่าไม่ใช่เจ้าชู้ ใช่ไหม
แน่ใจนะ
หนุ่มราชบุรีรักแล้วไม่หนี หลบหน้า เฟซไลน์โทรหาคุยกับมาม่าทุกวัน
นตาโตนุโอปา ได้มาเราเกี่ยวกันขอให้มีใจที่รักมันแค่นั้น ก็ชื่นใจ
กอดหอมน้องนุ่นคนเดียว
รักกฤษดา คนเดียว
เสียงมาครับเสียง
ไงล่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจังเลย แต่คนนี้น่ารักกว่า
เต้นโชว์เขาหน่อยสิ
จะเป็นคู่กลองมาเล่นมาร้องชิดใกล้ เหมือนพ่อสักใจแม่พิษสมัยคู่เคียง
เสมือนดังนาที่คู่ไร เหมือนไฟที่คู่ตะเกียงจะเป็นที่นอนคู่เตียงขอเพียงใจทุ่มเท
นางเอกคนนี้รักจ ง
พระเอกคนนี้ รักจริง
รักจริงหรือเปล่า
จริงนะ
รักจริงไหม
จริงก็ได้
โอเค
เต้นโชว์แม่เขาหน่อย
บ้านบารมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม ต่างเอ่ยปากชมนุ่นนุ่นเหมาะสม กันดี
ขอให้มีใจที่รักมัน ร่วมงานหน้าเวที สาวยามอหนุ่มเรือดี นั้นมีใจทุ่มเท
แฟนคลับนั่งยิ้มปลื้มใจ
แฟนคลับ ส่งเสียง ชอบใจ
ขอเสียงดังๆอีกสักครั้งเถอะครับ
เดี๋ยว
และขอเสียงต้อนรับน้องตั้นโนโอนสีฟ้าลูกโสธรหน่อยครับ
สวัสดีครับ
และ และเดี๋ยวพบกับดาวตลกดวงใหม่น้องมอสบารมีครับผม
ดวงขึ้นซะแล้ว เล่นไปเล่นมาเป็นโจ๊ก
ไอ้มอสมานี่ดิ มานี่ดิ
อะไรพี่
น้องโน้ตรับรางวัลได้ครับ
งานนี้แล้วก็ยังมึงเป็นพระเอกอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้โหพี่
ทำไม
มันไม่ไหวแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
โฮมอนผมนี่ฝนตกนี่ละลายไปกับน้ำแล้วพี่
หัวมอนอะไรวะ
นี่หัวมอหรือสายใหม่ชิบหายละลายไปกับน้ำ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่มาเล่นสุพรรณบุรี
ครับ
เออ
มาออกมาหน้าเวทีขอบคุณมากครับเห็นอย่างแรกเลยคือคนเยอะ และที่รู้ได้อย่างหนึ่ง
อะไร
สิ่งที่เยอะกว่าคนดู
สวัสดีครับ
อะไร
ยุง
ฮะ กัดกูขาลายไปหมดแล้วเนี่ย
คุณนุกูมางานกาชาติบริจาคเลือด
ใช่
หมดไปสองสามแกลลอนแล้วเออสวัสดีนะครับอันนี้ก็เป็นคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมนะครับส่วนคนที่อยู่ด้านนอก
ใช่ ด้านนอก
ถ้าไม่ต้องตกใจว่าเขาจะเอาเปรียบนะครับคนที่ยืนนั้นเขาซื้อบัตรยืนห้าร้อยนะครับ
โอ้ ย
เขายืนดูกันนะ
วี ไอพี
ฮะ
วี ไอ พี
วี ไอ พี
บัตรยืน
นานๆที่จะมาเล่นครับผมโอ้ขอบคุณเจเบนครับผม
เติ้ลเติ้ลพี่ชายมาเติ้ล
จ๋า โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่จะเดินไปจะเดินไปไหนมากเดี๋ยวเขาหาว่าพระแอบมาดูลิเก